ทอมมี่
แบรนด์ดังๆอ่ะพี่อะไรบ้างนะ
CK
CK
Lacoste
ใช่ใช่ Lacoste อะไรพวกเนี้ย แบรนด์ล้วนเลยพี่แบรนด์ล้วนตัวนี้ ตัดได้เลย หน้าป้ายเขาแจ้ง100 PCS เหมือนกันนะตัวนี้เป็นโรงงาน EPZ นะ100 PCS นะคะ100 PCS นี่ แบรนด์ล้วนๆเลยค่ะแบรนด์ล้วนๆเลยแบรนด์ล้วนๆนี่ป้ายห้อย
ก๊อกมาแล้ว
deadstock ก็มีพี่นำอันเนี้ยพี่นำวันนั้นพี่นำถ่ายรูปแค่เป็นแบบนี้ ถ่ายแค่แบบนี้ ไม่มีพื้น
อ้าว มาตั้งนาน
แรงเลิกตรงกระเป๋าข้าง
Carpenter เขาจะเป็นแบรนด์ล้วนๆเลยพี่อันเนี้ยตกเฉลี่ยตัวละ85 บาทในกระสอบนะคะงานแบรนด์ล้วนเลยเป็นแบรนด์ที่เรารู้จักดีค่ะพี่หา แบรนด์ที่เรารู้จักดีเลย
แจ็ค งานได้ก๊อก
ชับเดสต็อกค่ะ
สวยมากที่อย่างเดียวพอลูกค้าสวยเลย งานได้ก๊อก ไปห้อยไปติด
นี่ป้ายมาเต็ม ก้อนนี้ใครจะรับพิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะ ก้อนใหม่ G27 เท่ากับจำนวนค่ะพี่ ก้อนใหม่ G27 เท่ากับจำนวน
โคลอมเบีย
โคลัมเบีย แบรนด์ฉ่ำแบรนด์ฉ่ำแบรนด์ฉ่ำ
เกียร์ห้า
ใหม่มากเลยเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งนะพี่เบอร์หนึ่งนะจ๊ะ เบอร์หนึ่งนะจ๊ะแบรนด์ฉ่ำๆนะ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง Wrangler Carpenter
กระเป๋าข้าง
หน้าป้าย100 ตัวพี่หน้าป้าย100 ตัว
เออ
ได้แบรนด์ล้วนๆแบรนด์รัวๆเลยพี่
สวยมาก
แล้วเป็น cotton ด้วย ซึ่งตอนนี้ลูกค้าก็ถามกันเยอะเหลือเกินนะกางเกง cotton ผู้ชายนะตัวนี้เป็นงานผู้ชายนะคะงานผู้ชายกระสอบผู้ชาย ถ้าผู้หญิงอยากจะใส่ก็ใส่ได้พี่
ครับ
LEE ลี
ลีจ้ะ นี่ ใครอยากได้เยอะๆก็แจ้งมา ใครอยากได้เยอะๆแจ้งมา
นูติก้า
อ่ะนูทิก้า
โอ
แบรนด์ทุกตัวจ้ะพี่จ๋าแบรนด์ทุกตัว แบรนด์ทุกตัว แบรนด์ทุกตัว
แรง กระเป๋าข้าง
รีดเพิ่มกระสอบละ
300 บาท
300 บาท
300 บาท
แรงกระเป๋าข้างลูกค้า
เรารีดเองที่ร้านนะคะพี่ขาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยรีดเองที่ร้านนะคะ
นูติก้า
นูจิก้า ใครที่ชอบแบบแนวขากระบอกตรงกระบอกใหญ่ๆเน้นแบบว่าวัยรุ่นแฟชั่นวัยรุ่นค่ะกระบอกใส่กับ
ทอมมี่
crop หรือว่าใส่แบบตัวใหญ่ๆปล่อยๆหรือชอบแบบแนวกระบอกเล็กใส่ทำงานรหัสนี้ออกหมดทุกทรงจ้ะพี่รหัสนี้ออกหมดทุกทรง
ไฮฟิกเกอร์ กระเป๋าข้าง สวยมาก
นี่สไตล์ฟิล์มเลยนะฟิล์มน้ำลายไหลเลยนะตัวนี้นะ
ไฮฟิกเกอร์
ใบใหญ่
ทอมมี่จ้ะ
ยังสวย
กระเป๋าข้างด้วย ใครจะเอาก้อนนี้พิมพ์รับรีวิวใครจะเอาก้อนใหม่ G27 เท่ากับจำนวนจ้ะพี่
แรงแรง
แรง
อุ้ยโคลัมเบียอีกแล้วผ้าสวยมากเลยผ้าเหมือนแคนวาสเลยพี่ดำ
กระเป๋าตรงนี้ข้างครับ
กับกระเป๋าทำด้านข้างอ่ะ
โนจิก้า
กระสอบแบบไหนพี่ได้แบบนั้นทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบจ้ะ
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
เป็นทรงสั้น
พี่รอแป๊บหนึ่งนะคะ ลมมันพัดีพี่ดาวลงมาอีกพี่ดาวลงมา
ม กระเป๋าด้านข้าง
แหง
นี่นะกระเป๋าเท่มากตัวนี้ทำเหมือนผ้าแคนวาสเลย กระเป๋าสวยทำซิปซ่อนสวยนะ โคลัมเบีย ผ้าสะอาดพี่
LEE
เขาเป็นกระสอบเบอร์หนึ่ง เขาเป็นกระสอบเบอร์หนึ่ง
แรงแรง
กระบอกตรงกระบอกเล็กนะจ๊ะรวมกัน
กระเป๋าข้าง
อ่ะมีแหงละมีแหงแหงมาละ
ลี
ลีโมเดิร์นค่ะเป็นงานรุ่นใหม่กระบอกเล็กแฟชั่น เป็นงานสไตล์แบบ freedom นะ
โนจิก้า แบรนด์รู้จักดีครับ
ใช่เป็นแบรนด์ที่เรารู้จักดีค่ะ
แรงแรง
แรงค่ะแรงแรงค่ะกระบอกแรง รีดอย่างเดียว รีดอย่างเดียว
นูติก้า
นูทิก้า
ต้องรีบนะลูกค้า
ตัวนี้แรงลูกค้า
ใช่เปิดกระสอบมามันยับนิดนึงนะ ผ้าคอตตอนนะมันยับง่าย อยู่ในกระสอบ
ทอม
ทอมมี่จ้า แบรนด์ชำๆกระบอกตรงกระบอกเล็กคือเขาก็ออกหมดนะ จะให้ดูตรงไหนดีล่ะ
ทอม
ทอมมี่ทอมมี่
ใหม่กริบเลย
ผ้าเกรดเอพี่โคลัมเบีย
โคลอมเบียทรงช่าง
โอ้สวย
สวยว่ะโคลัมเบียแม่งสวยว่ะ คือผ้าไม่เก่าไม่ช้ำนะคะ แนวแบบสายเดินป่าเนาะ สามตะเข็บด้วยอ่ะ สายเดินป่าตูดเป้าเต็มนะพี่
ทอม
ทอมมี่
งานเกียร์
หลายตัวก็มีแบบ พวกป้ายห้อยพวก clearance อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นพวกป้ายของห้างนะ ต่างประเทศ
LEE สีดำสนิท
แบรนด์ฉ่ำๆปะ
นูติกา
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นชอบนะสไตล์ขากระบอกอะ แบบเหมือนใส่แบบ
ตัวนี้ทอมลูกค้า
ปล่อยๆเท่ๆอย่างเงี้ยผู้หญิงก็ชอบใส่นะเดี๋ยวนี้กางเกงผู้ชายอะ
ต่อด้วยทอมมี่
ทอมมี่ค่ะ
นูติกา
นูทิก้า นี่ก็ทอมมี่
ทอมมี่กระบอกข้าง
โคลอมเบีย
นี่โคลอมเบีย
ได้ค่ะให้พี่
ข้างในเป็นซับอย่างนี้นะลูกค้า
ได้ค่ะ
ซับเป็นตารางลายสก๊อต
LE ลี
LEE LEE ตรงสวย
ทอมมี่
LEE งานเคลียร์
พี่ๆที่แบบว่าไม่ชอบแบบเฮ้ย รีวิวอย่างเดียวก็เอาอันนี้ก็ได้นะเพราะว่าอันนี้เขาก็จะเป็นงานรวมแบรนด์นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่เราก็รู้จักกันดีเลยนะพี่นะ
ตัวนี้ก็แรง กระเป๋าข้าง
แบรนด์ที่เรารู้จักดี
นี่ก็แรงนะลูกค้า
เฮ้ยโคลัมเบียหลายตัวอยู่นะแช
เชฟเชฟ
ปเขียวขี้ม้าพี่ แชปเขียวขี้ม้า นี่ แชปเขียวขี้ม้า
LEE
โทนสี เบสิกทั่วไป คือเขาก็ไม่เชิงว่าจะออกเป็นแบบแนวค่ะกระบอก
ทอมมี่
ตรงอย่างเดียวนะเขาก็ออกเป็นแบบกระบอกเล็กอะไรด้วยนะก็คือปนกันนะคะ ปนกัน
โคลัมเบีย เป็นทรงคาร์เพนเตอร์นะลูกค้าตัวนี้โคลัมเบีย
ได้แบบนี้หลายตัวเลยนะครับโคลัมเบียทอมมี่
ได้หลายตัว โคลัมเบีย ทอมมี่ เดี๋ยวหาฝั่งที่มันเป็นแบรนด์ให้ดู นี่นะ
LLB โอ้แบรนด์มาทำ
แบรนด์ทั้งกระสอบนะพี่ฟิล์ม แบรนด์ทั้งกระสอบนะ
แรงด้วย แบนล้วนๆลี
คอม
รอบก่อนก็เปิดแล้วนะคะ รอบก่อนก็เปิดแล้ว รอบอุ้ยนี่ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะโคลัมเบีย งานเนี้ย
LEE
นี่มาอีกแล้ว
โคลัมเบีย
โคลัมเบียสวย ก้อนใหม่ G27 นะคะเท่ากับจำนวน
LEE
ทอมมี่
ทอมมี่ค่ะ
LEE
นูติก้า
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 ก้อนต่อไปเดี๋ยวเราจะเปิดกางเกงกีฬาผ้าล่มนะคะ ป้าย PK น้ำหนัก100 กิโล
นูติก้าตัวนี้งาน deadstock นะลูกค้า
เดสต็อก
งาน deadstock แต่เขาต้องอยู่เลย
ตัวนี้ก็นูติก้า
ตัวนี้ LB ลูกฟูก ตัวนี้แรง
ไซส์ก็จะอยู่ประมาณสัก30นะคะ จนถึงสัก38นะคะพี่
ลี
ไม่36 38อยู่ประมาณนี้แหละพี่ไซส์ใหญ่สุดในกระสอบนะ
นูติก้า
ซีเค คาวินขาย
PK สวยคาวินคาย
แรงเนอร์
ตัวนี้สวยอ่ะ เฮ้ยงานใหม่อ่ะ อะไรอ่ะ
แรง
งานอะไรวะ LLB พี่ดำ
เอาเข้า
ลีนี้เราก็ดูไปหลายตัวแล้วเนาะพี่เขาผ่านไปแล้ว แรงเลอร์ก็ดูไปหลายตัวแล้ว
L L บิน
LEE ดำสนิท
ก็ทอมมี่ก็ดูไปแล้วเนาะ อ่ะแชปนี่ ดูน้อยอยู่นะ ลีอ่ะลี
แชปแชป
นูติก้านี่หลายตัวละ
LEE
ตัวนี้อะไรอ่ะลีนะ ตัวนี้ลีแปลกอ่ะ